ทำไม EC-Council ถึงเป็นองค์กร ไอ ที ที่ให้บริการด้าน Certification ที่ได้รับความน่าเชื่อถือระดับโลก เรามารู้จักกับ EC-Council องค์กรที่ให้การรับรองด้าน Cyber Security ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของ EC-Council กันค่ะ EC-Council ถูกก่อตั้งขึ้นหลังจากเหตุการณ์การโจมตี ไนน์ วัน วัน ที่ World Trade Center ในปีคริสตศักราช สองพันหนึ่ง โดยผู้ก่อตั้ง EC-Council หรือนายเจ บาวิซีได้เกิดคำถามขึ้นว่า หากมีการก่อการร้ายโจมตีบนสนามรบทางไซเบอร์แล้วเนี่ย ทาง Information Security Community จะมีเครื่องมือหรือทรัพยากรที่เพียงพอสำหรับต่อต้านการโจมตีดังกล่าวหรือไม่ ณ เวลานั้นคำตอบคือไม่เลยค่ะ EC-Council เริ่มก่อตั้งอย่างเป็นทางการในนามของสภาระหว่างประเทศด้านที่ปรึกษา e-commerce หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า International Council of E-commerce Consultants ทำหน้าที่ให้การอบรมและรับรองในด้านความปลอดภัยของข้อมูล เพื่อช่วยสร้างความมั่นใจในการป้องกันการโจมตีที่ก่อให้เกิดความเสียหายทางไซเบอร์ EC-Council ได้รับการสนับสนุนอย่างรวดเร็วจากนักวิจัยและผู้ทรงคุณวุฒิทั่วโลก และได้ปล่อยโปรแกรมทางด้านความปลอดภัยของข้อมูลตัวแรกออกมานั่นคือ Certified Ethical Hacker หรือ ซี อี เอช ด้วยการเติบโตอย่างต่อเนื่องของทีมงานผู้ทรงคุณวุฒิและผู้วิจัยทางด้านความปลอดภัยของข้อมูล ทำให้ EC-Council ได้สร้างมาตรฐานใบรับรองการอบรมที่หลากหลายในด้าน e-commerce และความปลอดภัยของข้อมูล หรือ Information Security นั่นเองค่ะ EC-Council กลายเป็นองค์กรที่ให้การรับรองด้านความปลอดภัยไซเบอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ดำเนินการ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก เป็นเจ้าของและผู้พัฒนาใบรับรองทั้ง ซี อี เอช ซี เอช เอฟ ไอ อี ซี เอส เอ แอล พี ที และอื่นๆ อีกมากมาย ใบรับรองของ EC-Council ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก และได้รับการรับรองจากหลายหน่วยงานทางภาครัฐ ทั้ง เอ็ม จี ไอ บี เอ็น เอส เอ และ ซี เอ็น เอส เอส ที่ให้การรับรอง ซี อี เอช อี เอ็น เอส เอ ซี เอช เอฟ ไอ อี ดี อาร์ พี อี ซี เอส เอ และ แอล พี ที แถมล่าสุดยังได้รับการรับรองจากสถาบันมาตรฐานแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาหรือ แอนซี่ อีกด้วย ทั้งหมดที่กล่าวมาทำให้ EC-Council ได้รับความน่าเชื่อถือระดับโลกได้จริงๆค่ะเอาล่ะค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมก็ได้รู้จักกับค่าย EC-Council ผู้ให้บริการ Certification ไอ ที ที่คุณสามารถไว้ใจได้เลยว่าหากมีใบรับรองจากค่ายนี้แล้ว คุณจะสามารถเติบโตในสายงาน ไอ ที ได้เลยค่ะ และหากมี Certification ไอ ที ตัวไหนจากค่าย EC-Council ที่คุณกำลังสนใจอยู่ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับเราได้ที่ EASTGATE TECH ได้เลยค่ะ จบไปแล้วค่ะสำหรับในตอนนี้ ในตอนหน้าเราจะพาไปพบกับเรื่องราว ไอ ที ในด้านไหน อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube EASTGATE TECH ของเรา เพราะเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้คุณฟังไม่ให้คุณเหงาอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้รายการเรื่องน่ารู้กับ EASTGATE TECH ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ